สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มาพบกับ
คืออะไร
Talesrunner เซิร์ฟไทยนะครับ วิธีเอาบ้านเนี่ย บ้านปีเอโร่เนี่ยครับ เอามาจากไหนเดี๋ยว
ได้แล้วนะ
ชมกันเลยนะครับ อย่างแรกเนี่ยปลูกนี่
เฮ้ยมันล่อไอ้เหี้ย
ต้นนี้นะครับ ปลูกหนึ่งต้นแล้วจะได้
เก็บนูนใส่อะไร
ของใหม่
ที
ลอง
ฟักทองผีน่ารักหนึ่งอันนะครับ
แต่ยุทธโฟกัสช่วยผมหน่อย
นี่ครับ ถ้าปลูกแล้วต้องรอ 30 นาทีถ้าปลูกเสร็จแล้วก็มาที่สวนสาธารณะนะครับต่อไปก่อนเลยนะครับ
ไปล่างเลยไปล่างเลย
อะไรมันอยู่
แดกเลือดมัน ใบมันตีแล้วมึงอย่าไปใบมันเด้เฮีย
รู้วิธีใช้แล้ว
นี่ครับ
รู้วิธีใช้ของใหม่แล้ว
แล้วเดินไปสวนเดิน
เออตาย
ไปครับ
ใช้ได้3 รอบอะ
เดินไป
เอาดิให้อันตีพี่หน่อยอันตีพี่หน่อย
ไม่มีใช้ไปแล้ว
ไปที่ร้านค้านะครับ
อยู่แน่ใบอะไรก็ได้
โอ้ยเหี้ยวอล์ก
ร้านค้ายาบ้า
10 วิแม่เย็ด
ร้านค้านะครับเนี่ย
แต่ยุดยิง
นะครับมาที่เนี่ย
บวกกันนะยิงไว้
ไปที่ แลกไอเทมฟักทองผีน่ารักหนึ่งอันนะครับ
นั่นแหละยิงไป
แล้วกดที่บ้านปีเอโร่แล้วแลกนะครับ
ไอ้เหี้ยเนี่ยตัวปัญหาชิบหายยิงฟรีทุกรอบเลย
นี่ครับ
สาดไปเลยนั่นแหละ
เบน
เราก็จะได้บ้านมานะครับ
ไอ้เบน ออกรองเท้าแล้วออกรองเท้าอีกอันหนึ่งมันจะได้ปะวะ
สวย ป้อมป้อมสวย
แล้ว ก็จะได้บ้านมานะครับ
แต่ยุดหนีกูเมื่อกี้กูด่าเละ
สำหรับวันนี้ก็มีคงมีแค่เท่านี้นะครับ
ยืนแทงแค่ข้างหน้า
สวัสดีครับ
คิวกูนะ